อาเจกชวนเชิญคนหน่อยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าพูดตามความจริงนะบางคนบอกว่าปัตตานีอ่ะ ไม่กล้ามากลัว
ปัตตานีนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเท่าไหร่เลย
แล้วก็มาหาอาเจกได้ที่ศาลศาลเจ้าแห่งนี้อยู่ทุกวันไหม
ไม่ละ เจ๊กก็อยู่บ้านเจ๊กกันแหละ
เอาแล้วทำไมเจกไม่มาอยู่นี่ล่ะ
เอา
ไม่มาดูแลคนล่ะ
เอาเจ๊กก็ต้องอยู่อาชีพของเจ๊กต้องเลยครับลูกเมียเจ๊กก็มี วันนี้ก็โชคดีถึงมาเจอกันนะ
อาเจก โทษทีทำอาชีพอะไร
เป็นตัวแทนขายยาคู
ตัวแทนขายยาคู
อืมตัวแทนขายยาคูปัตตานีเนี่ยยะลานาราธิวาส
อาเจกเลยเหรอเนี่ย
ใช่
รายใหญ่เลยเหรอเนี่ย
ครับ
ถ้ามาเนี่ยแล้วเราจะเจออาเจกได้ยังไงอะหรือว่าต้องนัด
ต้องโทรถ้าบอกเขาสิ
อ่ะถ้าบอกเลยบอกว่าอยาก
ที่หน้าโต๊ะนี่ละ
อาเจกอา
ขอบอกขอเจออาเจกหอลี่
อาเจกหอลี่
เออหอลี่อาเจกสาธร
ถ้าโทรมาบอกได้เจออาเจกแน่นอน
ใช่